วัสดีครับผมเอิร์กจาก Farmluxguppy แอนด์มอลลี่นะครับคลิปแนวนี้เนี่ยจะเป็นคลิปอัปเดตสายพันธุ์ของปลาบอลลูนทั้งหมดนะครับว่าปัจจุบันที่ฟาร์มเรามีปลาตัวไหนที่พร้อมขายบ้าง แล้วตัวไหนที่เป็นสายพันธุ์ใหม่ แล้วตัวไหนที่เรากำลังจะมีลูกมาแบ่งนะครับผมก็เดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมกันนะครับว่าในคลิปนี้มีสายพันธุ์ไหนที่น่าจับตามองบ้างนะครับผมที่สายพันธุ์แรกนะครับทุกคนอันนี้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์ที่เป็น pattern ใหม่นะช่วงนี้ช่วงเดือนสองเดือนนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยนับว่าเป็น pattern ใหม่คือตัวซากุระก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีตัวที่เป็นคาราเมลเนาะที่มีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยบางคนเขาจะเรียกว่าบั้งเทานะครับผมคือซากุระบั้งเทาหรือว่า ซากุระแพลตินัมเอ้ย albino platinum ซากุระนะครับผมคือมันจะประกอบไปด้วยสามสีคือพื้นขาวแล้วก็มีบ้างเทาๆมีออกเหลืองๆแบบนี้นะครับทุกคน นี่อย่างเงี้ยอันเนี้ยของที่ฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งพัน นะดูไซส์นี้นะแล้วบอกเลยว่าไซส์นี้ของบ่อนี้เนี่ยมีออกลูกไปบ้างแล้วนะครับนั่นแปลว่ามันผ่านท้องแรกไปแล้ว สำหรับใครที่ดูนะทุกคนท้องแรกเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนะในปลาบอลลูนเนี่ยถ้าสมมติว่าแม่ปลามันปลดล็อกท้องแรกไปแล้วอะท้องต่อไปเนี่ยมันจะออกลูกง่ายขึ้นแล้วมันก็จะให้ลูกถี่ขึ้นลูกก็จะแข็งแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของตัว อา albino platinum ซากุระนะอย่างที่ผมบอกไปนะว่าราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละ หนึ่งพัน นะครับผมแต่แต่แต่ช้าก่อนผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง อันนี้ที่เห็นที่ผมบอกว่าตัวละ หนึ่งพัน สมมติว่าสองตัว สองพัน แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะครับผมกลุ่มในไลน์ดูจาก คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับผมมันจะเป็นกลุ่มที่เอาไว้เปิดคือในทุกๆวันเนี่ยใช้คำว่าทุกวันนะเราจะมีเซตเซตจะประกอบไปด้วยเช่นสมมุติว่า อย่างอันนี้ที่ผมบอกว่าคู่หนึ่ง สองพัน มันอาจจะจัดเป็นคู่คือผมเลือกให้จัดเป็นคู่คู่หนึ่ง อาจจะตกอยู่ที่สักพันหกพันเจ็ดราคามันก็จะ drop ลงมาเพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี้ยมันจะมีทั้งโปรโมชั่นมีทั้งกิจกรรมที่เราแจกปลานะครับผมแล้วก็หน้าตาปลาใหม่ๆก็จะได้เห็นในไลน์ก่อนใครเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่า real time นะเวลาเราได้ปลาอะไรใหม่มาใหม่ๆมาเราก็จะแบบว่าแจ้งในกลุ่มก่อนอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับตัวอ่า pattern ของตัว albino platinum ซากุระนะครับหรือว่าบ้างเทานะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีบ้างเทาๆแบบนี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยของดีเลยนะครับผมคือไซส์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนเพราะว่าด้วยด้วยราคาด้วยแล้วก็ด้วยอายุของปลาเนี่ยมันอยู่มาสักสองเดือนกว่าๆเกือบเกือบสามเดือนนะครับผมในบางตัวก็สามเดือนไปแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่ผมจัดไว้นะครับผมใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มเลี้ยงเนี่ยใช้เซตเซตระบบง่ายแบบนี้ก็ได้นะอันนี้ผมพูดไว้นะครับผม อ่างหรือกระบะอะไรพวกนี้ก็ได้กระบะแล้วก็ออกซิเจนมี media ที่เป็นอยู่ที่อยู่จุลินทรีย์ไม้น้ำพวกนี้ก็เพื่อความสวยงามแต่ว่าข้อดีของพวกไม้น้ำเนี่ยมันจะเป็นที่ที่หลบของพวกลูกปลาด้วยนะครับผมก็เนี่ยระบบง่ายๆไม่มีอะไรมากปลาบอลลูนมันเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายอยู่แล้วนะครับอ่ามาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นบ่อของ Red Head นะครับผมอุ้ยลื่น Red Head นะครับเดี๋ยวผมมาตักให้ดูซึ่ง Red Head อันเนี้ยมันจะเป็นชุดบ่อของเป็นพ่อแม่พันธุ์ซึ่งไออันเนี้ย ใครอยากดูราคาทั้งหมดของบ่อนี้เนี่ยผมมีอ่าลิงก์ที่ผมถ่ายแต่ตัวแยกไว้แล้วนะครับผมแต่ว่าบ่อนี้ราคามันก็จะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นแบบว่าชุดพ่อแม่พันธุ์ของเรานะครับก็คือหัวล็อกๆหัวจุ่มๆเลย แต่แต่เราเดี๋ยวประมาณช่วงสิ้นเดือนเนี่ยเราจะมีพวก Red Head เนี่ยไซส์ผมว่าเล็กกว่านี้นิดนึง อยู่ประมาณ rate ละตัวละสอง สองพันถึงสามพันนะตั้งหลังหลังจากอ่า ช่วงหลังจากวันที่ยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีมาให้ดูอันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนี่ย เห็นไหมสีมันก็จะเป็นขาวๆล็อกๆแบบนี้อันนี้ก็คือชุดที่เราเอาไว้ผสมพันธุ์ก็คือขึ้นพ่อแม่พันธุ์ไว้แล้วนะครับ พวกนี้ อย่างที่บอกนะราคาอันเนี้ยเริ่มต้นที่ตัวละ สี่พัน ในบ่อนี้นะถ้าอยากดู อ่าราคาของทุกตัวเนี่ยทักเข้าหลังบ้านในไลน์นะครับทุกคนผมจะมีเป็นลิงก์ Google Drive นะครับทุกคนเป็นลิงก์สำหรับ Red Head เท่านั้นคือผมมาจะถ่ายเนี่ยแยกตัวไว้แล้วทุกตัวเลยแล้วก็มีราคาแจ้งอยู่อย่างชัดเจนเผื่อใครอยากหาเกรดที่เอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับผมนี่นี่มีลูกด้วยนี่เห็นไหมลูก อันนี้เห็นไหมหัวจุ่มๆนี่แบบนี้สีชัดๆแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าอยากได้ราคาเบาหน่อยแบบเริ่มต้นตัวละ สองพัน ถึง สามพัน เนี่ยเดี๋ยวรอติดตามช่วงสิ้นเดือนนะครับผม เนี่ยมันมีลูกอยู่ผมมันตักไม่หมดไม่รู้เห็นไหมเนี่ย เนี่ยการการจ่ายแบบนี้คือข้อดี แรกๆเลยก็คือนะมันหน้าตามันสวยนะเห็นไหมเขียวๆตัดกับปลาแล้วก็มันเป็นที่อยู่ลูกปลาเลยดูดิมันมีปลาเข้ามาหลบเนี่ยไอ้พวกนี้บางทีเนี่ย มันเข้ามาหลบเนี่ยดูดีๆนะบางทีมันแอบคลอดนะครับเนี่ยข้างในเนี่ย ปล่อยไว้ปล่อยไว้อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราไปดูสายพันธุ์ต่อไปกันทุกคนสายพันธุ์ถัดไปนะครับก็คือตัวนี้อันนี้ก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยาลงมาหน่อยเราจะเรียก pattern นี้เนี่ยว่าม้าทองนะครับผมเห็นไหม พื้นเนี่ยมันจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับแต่ว่ามันจะมีสีหลุดๆมาก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเอาไปทำสายพันธุ์กันนะครับผมแล้วก็จะเป็นบ้างชัดๆแบบนี้นะครับผมพวกเนี้ยมันเป็นปลามาสองเดือนครึ่งได้นะครับทุกคนซึ่งพวกนี้ผมว่าข้อมันสั้นแล้วเดี๋ยวพอตัวเมียมันอ้วนขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลมเองนะ คือราคาไอ้ไซส์นี้เนี่ย เริ่มต้นของม้าทองเนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมก็คือคู่ละไม่เกินสองใบเทานะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไปอย่าลืมไปเข้ากลุ่มนะทุกคนผมย้ำนะคือถ้าไม่อยากพลาดของดีๆเนี่ยกลุ่มนี้สำคัญมากนะครับผมไปเข้าไว้สำหรับใครที่เลี้ยงปลาบอลลูนนะครับผม อันนี้จะเป็นม้าทองนะครับเป็นประเภทตาแดงนะก็จะเป็นลายชัดๆแบบนี้นะครับผมม้าทองเนี่ยเราก็จะมีวนมาเรื่อยๆนะณ pattern ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นะครับผม คือปลาปลาพวกนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ทุกคนไซส์ไซส์แบบเนี้ยมันก็จะเป็นราคาหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดชุดนี้เกิดขายไม่ออกเลยและเกิดมันเป็นไซส์ใหญ่อารมณ์เหมือน Red Head ที่โชว์เมื่อกี้เนี่ยราคามันก็จะกระโดดไปอีกนะครับผมพวกนี้มันขายขายตามไซส์ขายตาม pattern ปลานะบางทีช่วงอายุช่วงพวกเนี้ยลายตรงนี้มันอาจจะยังไม่ชัดมากเดี๋ยวพออายุมันเยอะถ้าลายมันชัดขึ้นมันก็จะแพงขึ้นนะครับแล้วแต่แล้วแต่ pattern อีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเรามีอะไรอีกนะทุกคนแล้วก็ pattern ต่อมานะอันนี้เราจะเรียกว่า Albino Red Zebra หรือว่าชื่อไทยเนี่ยคือม้าแดงนะครับทุกคนอันนี้คือหน้าตาของม้าแดง พื้นเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบนี้แล้วก็เป็นลายคาดเข้มแบบนี้นะครับทุกคน อ่าอันนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ชุดนี้มันเป็นชุดที่แบบว่าเราเอาไว้ breed ทำพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเห็นไหมว่ามันมีท้องกันหมดแล้วพวกนี้เนี่ยเริ่มต้นที่ตัวละ สามพัน บาทนะสำหรับม้าแดงไซส์นี้นะทุกคนแต่ว่าไซส์ลูกๆเนี่ยคือตอนนี้ก็มีอยู่ใครที่ยังยังอยากได้แบบว่าราคาที่เบาๆลงมาหน่อยก็ต้องรอหน่อยเพราะว่าม้าแดง เพิ่งคลอดมาสักสองอาทิตย์เองนะครับผมรอไซส์นิดนึง นะครับพวกนี้ก็เป็นแบบว่าไซส์พ่อแม่พันธุ์เผื่ออยากได้นะอันนี้เอามาโชว์ มาโชว์ว่าเรามีอะไรบ้างแล้วในอนาคตเราจะมีอะไรบ้างนะครับเผื่อเผื่อเพื่อนๆที่แบบกำลังเรียนรู้อยู่ก็เดี๋ยวเผื่อรออะไรอย่างนี้กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูอย่างเดี๋ยวมาดูโซนพ่อแม่พันธุ์กันบ้างขั้นขั้นสักหน่อยอันนี้จะเป็นชุดพวกพ่อแม่พันธุ์นะครับผมเป็นพวกแบบว่า ซากุระคาราเมลหางพัดนะครับอันนี้คือไซส์ไซส์ใหญ่เลยนะ คือชุดนี้เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ ไม่ได้แบ่งนะครับผมคือก่อนหน้ามีแบ่งไปแล้วพอแล้วครับผมพอแล้ว นะครับผมแล้วก็มีหางหางบ่วงแบบนี้ ที่ที่เราเป็นพ่อแม่พันธุ์นะซึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าคือมันได้ลูกไปแล้วมันจ่ายลูกไปประมาณสามสี่คอกได้แล้วทั้งสองตู้นี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอต้องรอไซส์ลูกหน่อยนะครับเผื่อใครที่รอแบ่งอยู่แต่ว่า pattern ประมาณนี้อันนี้ผมเปิดเปิดไฟนี่อยู่นะ เดี๋ยวผมลองปิดไฟก่อน มันเป็นไฟไฟนี่นี่นี่อันนี้คือสีจริงของเขานะครับผม อ่ะอย่างพวกนี้นะก็จะเป็นสีจริงนะครับผมก็คือตู้ที่ผมบอกว่าเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับผมให้ดู pattern ไว้เผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยตามหา pattern ประมาณนี้อยู่ก็เดี๋ยวรอลูกนะครับผมคือผมเนี่ยถ้าสมมติว่ามันมีลูกให้แบ่งก็เดี๋ยวมีมีแบ่งแน่นอนมีประกาศแน่นอน แต่ว่าจะไปแจ้งในกลุ่มก่อนนะที่ผมบอกไว้ อันนี้คือพวกนี้เนี่ยผมว่าไซส์หน้ามันห้าเดือนนี่แหละไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมแล้วก็มีให้ลูกไปบ้างแล้วอ่ะไปดูไปดูสีหางบ่วงอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สีมันไม่จริงเอ้า ตะกร้าร่วงครับแป๊บนึงครับทุกคน นี่นี่ครับผม อันนี้คือ pattern ของ หางบ่วงนะก็เป็นประมาณนี้ ก็คือเนื้อเนื้อขาวนะครับผมแล้วก็บ้างบ้างมีทั้งออกส้มๆแล้วก็ออกเป็นน้ำตาลไหม้ไปเลยนะครับผมอ่ะพอแล้วมาดูอย่างอื่นกัน แล้วก็มีชุดนี้ไอ้คาราเมลชุดนี้เนี่ยแต่ชุดนี้ไม่ไม่ใช่พ่อแม่เมื่อกี้นะ พวกนี้ก็คือเป็นซากุระคาราเมลอีก pattern หนึ่งนะครับผม pattern ที่แบ่งอยู่พวกนี้ก็เริ่มตัวเริ่มต้นตัวละหนึ่งพันเหมือนกันนะครับผม ในคลิปในวิดีโออาจจะไม่ไม่ชัดมากเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับผมอ่าแล้วก็มีตรงนี้ด้วย อันนี้ก็เป็นอีก pattern หนึ่ง ที่เป็นตัวซากุระคาราเมลเหมือนกันนะครับผม นี่เห็นไหม โอ้ยตัวเป้งๆทั้งนั้นแต่ว่าตัวไอ้ตู้นี้เนี่ยมันคือ albino อ่าซากุระคาราเมล red head นะครับผมเป็นหัวแดงด้วย ประมาณนี้นะครับผมอ่าตรงนี้ตรงนี้ก็อีก pattern หนึ่งทุกคนอีกตู้หนึ่ง ที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปอันนี้คือพวกพ่อพ่อแม่พันธุ์ของตัว albino platinum ซากุระหรือว่าไอตัวบ้างเทานั่นเองนะครับผมเนี่ย pattern มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเฮ้ยโชว์โชว์เมื่อกี้หน่อยโชว์ตัวเมื่อกี้หน่อยโอ้โหอย่าว่าอย่างสวยนี่นี่นี่ กระโดงเบลเลอร์ตัวนี้แบ่งนะครับผมตัวนี้แบ่ง ทักมาหลังบ้านเอานะครับผม ไม่เกินไม่เกินห้าใบเทานะครับผม พูดไว้อ่ะตรงนี้ก็เหมือนกัน พ่อแม่ฝั่งนี้ก็เหมือนกันอันนี้อันนี้ไล่ให้ดูพ่อแม่นะทุกคน นี่ไปอยู่หลบมุมตอนนี้ไซส์ไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับผม คือตัวของพวกนี้มันอาจจะไม่ได้แบบว่ามีบ้างเข้มมากนะพวกนี้ต้องไปรอลุ้นลูกอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลุ้นให้แล้วเดี๋ยวลูกผมมาแบ่งอ่ะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราทำไว้อยู่ คือได้ลูกไปเลยประมาณ สามสี่ คอกแล้วแต่ว่า อ่ายังไซส์ยังไม่ได้นะครับผม พวกนี้ก็เป็นอ่าเรียกเขาจริงๆมันก็คือตัว zebra platinum นั่นแหละม้าลายแพลตินัมนะครับผมหรือว่าบางคนก็เรียก white tiger นะที่ผมถามเขามานะครับผมคือมันจะเป็นม้าลายที่เป็น pattern ขาวมากๆนะครับผมแล้วก็ข้อสั้นมากๆแล้วตอนเนี้ยตอนโตตัวโตเนี่ยโหตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผม อ่ะตรงนี้ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์อันนี้เราได้จากรุ่นพี่มานะครับทุกคนอันนี้เราเรียกว่ามาลากุ มาลากุมันมาจากอ่าม้าทองผสมกับตัวซากุระคาราเมลนะครับผม ตัวนี้แม่งดูมากนะครับผมผมขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นปลาที่กำลังทำอยู่นะครับลูกมันได้มาแค่คอกเดียว ก็เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันกันต่อทุกคน ก็เรามากันแบบว่าราคาเริ่มต้นบ้างนะที่ผมบอกว่าเริ่มต้นคู่ละแปดร้อยนะครับผมก็คือพวกนี้ อ่าพวกนี้เป็นแพลตินัมนะครับผมแพลตินัม มีหางพัดนะครับผม มีหางพัดมีหางบ่วงนะครับ แล้วก็มีตัว marble นะครับผม พวกนี้เป็นปลาที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะคนไซส์เด็กอยู่ตอนนี้ไซส์ใหญ่เรียกว่าหมดนะ คือผมก็จะเปิดแบ่งพวกไซส์นี้แทนนะครับผม แพลตินัม marble นะมาแต่ marble เนี่ยจะมีแค่หางอาหางพัดนะครับผมแล้วก็มีตัวแพลตินัมหางบ่วงตู้นี้ พวกนี้เป็นปลาเริ่มต้นทั้งหมดแล้วก็อย่างที่บอกไอสายพันธุ์พวกนี้ใครอยากได้เนี่ยเรามีเปิดเซตทุกวันนะครับทุกคนเรียกว่าเป็นเซตที่แบบสุดคุ้มที่ทุกคนจะคาดคิดไม่ถึงนะครับผมว่าเรามีเซตประมาณนี้อยู่อ่าแล้วก็มีนี่ม้าลาย ม้าลายก็เหมือนกันมีหางพัดหางบ่วงนะครับทุกคน ประมาณนี้เอ้ยแวะแวะดูตู้ซ้ายนิดนึง อันนี้โชว์เลยแล้วกัน อันนี้เป็น Black King อันนี้เป็นปลาประกวดนะครับผมบอกเลยมันมีตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ทรงประกวด อันนี้เคยไปลงสนามมาแล้วนะครับไปเดินเล่นสนามมาเห็นไหมตัวตัวซ้ายล่างเห็นไหม อันนี้คือปลาประกวดก็คือเป็นหนึ่งในพ่อแม่พันธุ์ของ Black King ของที่ฟาร์มเหมือนกันนะครับผมทรงสวย ชุดนี้ก็ยังไม่ได้ลูกเอ้ยได้ลูกไปคอกหนึ่งมั้งเออ แต่ว่ามันเป็นปลาที่ประกวดเนาะมันก็อาจจะไม่ไล่อะไรมากเพราะฉะนั้นใครรอลูกก็รอก่อนเลยครับรอยาวๆแต่ถ้าอยากได้ชุดพ่อแม่พันธุ์ ทักเข้าหลังบ้านได้เลยนะครับผมชุดนี้เปิดแบ่งเหมือนกัน นะครับผมเนี่ยก็มีพวกนี้ด้วย เนี่ย marble มีลูกด้วยวันนี้เพิ่งได้ลูกมา หาเพื่อนพวกนี้ นี่นี่นี่ทุกคนผมโชว์อันนี้ดีกว่าอันนี้เพิ่งเปิดใหม่อันนี้เราลอง test ระบบดู เรา test ให้เลยว่าการเลี้ยงอ่าบอลลูนในกลางแบบกลางแจ้งเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม อันนี้คือโกนะ ผมทดลองกับแบบว่า สายพันธุ์แบบง่ายๆก่อนนะเนี่ยพวกโกพวกเนี้ยแต่อันนี้อันนี้เพิ่งเอาเพิ่งเอามาลงบ่อเนี่ยไซส์ก็ ไม่ไม่ขี้เหร่นะ นี่ไซส์ไม่ไม่ไม่น่าถึงสามเดือนนะแต่ว่าเนี่ยทรงได้ประมาณนี้ผมว่า happy อยู่ อันนี้คือทดลองเลยเนี่ยมีหางพัดเลย เดี๋ยวรออ้วนเนี่ยรออ้วนมาแน่โกก็เหมือนกันนะทุกคนนี่เปิดแบ่งอยู่ดูดูดิดูไซส์ดิมีไซส์เบ้อเร่อเลย เห็นไหมนี่ คือพวกเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะปลาบอลลูนมันเลี้ยงง่ายดูมันง่ายขนาดไหนบ่อเนี้ยเรียกว่าเป็นบ่อที่เลี้ยงง่ายสุดเลย คือมีแค่ออกซิเจน และออกซิเจนแบบไม่ใช่กองฟองน้ำด้วยเพราะฟองน้ำมันหาย <laughs> ฟองน้ำมันหายไปนะครับผมผมว่าเปิดไปเลยไม่มีอะไรมากและนี่ก็เป็น อ่าไส้เดือนเป็นอาหารเนี่ย คือพวกนี้ผมบอกเลยว่า ใครที่เลี้ยงในบ่อแบบนี้เนาะเวลาให้ไส้เดือนพยายามหาถ้วยมาใส่ข้อดีคือไส้เดือนมันจะไม่กระจายและน้ำมันจะไม่ไม่ได้ขุ่นมากนะครับผมเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยมันตัวขุ่นเลย เนี่ยผมก็ปล่อยไปเลยลองลองดูอันนี้คือเป็นการ test ระบบเราอยากจะลอง เลี้ยงแบบกลางแดดดูทดลองดูว่าเออมันทนขนาดไหนแต่ว่าเลี้ยงกลางแดดของผมมาผมก็มีแบบตะแกรงอะมาคุมนะ ตะแกรงคุมมี แบบฟิวเจอร์บอร์ดมาเขาเรียกนะปิดเวลาฝนมันสาดนะเพราะว่าอันนี้ผมไม่ได้ทำน้ำล้นไว้นี่คือเปิดใหม่เลยลองทดลองแบบบ้านๆเลยไม่มีอะไรเลยนะครับผม เนี่ยเลี้ยงผมว่าเยอะอยู่นะนี่ห้าสิบตัวได้มั้งผมว่าในบ่อนี้เป็นกระบะสองร้อยลิตรนะครับอันนี้เอาให้ดู เป็นแนวทางแล้วกันนะครับผม ก็นับปัจจุบันเนี่ยเราจะมีประมาณนี้นะครับผมของสายพันธุ์ทั้งหมดนะครับ ก็สายพันธุ์อัปเดตทั้งหมดเนี่ยมีประมาณนี้นะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ดูคลิปไม่ทันหรืออยากดูสายพันธุ์อื่นเพิ่มเติมเนี่ยอ่า add ไลน์เข้าไปนะครับผมแล้วก็ขอลิงก์รวมสายพันธุ์ในที่ในฟาร์มเราเนี่ยเราจะมีทั้งปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาบอลลูนเนาะซึ่งเราจะมีทั้งสองลิงก์มีลิงก์รวมสายพันธุ์ของหางนกยูงแล้วก็ลิงก์รวมสายพันธุ์ของปลาบอลลูนนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ทักมาได้วิดีโอในกลุ่มเนี่ยเรามีอัปเดตทุกวันนะครับผมแล้วก็พวกปลาถ้าสมมติมันจะมีเข้าใหม่คือช่วงเนี้ยมันจะมีปลาที่เรา breed เองก็คือ เดี๋ยวก่อนเท้าความก่อนปลา breed เองนี่หมายความว่าเป็นปลาที่ผมนำเข้าจากฟิลิปปินส์มาแล้วก็เอามาเป็นเกิดลูกในไทย เป็นปลาปลาพ่อแม่พันธุ์จากฝั่งฟิลิปปินส์แต่ว่าเกิดในไทยแล้วก็จะมีที่นำเข้าฟิลิปปินส์โดยตรงแล้วเอามาแบ่งกันพวกเนี้ยก็มีทั้งหมดนะครับอยากได้ประมาณไหนก็ทักมาสอบถามได้บางสายพันธุ์ที่เราอาจจะโชว์ไม่หมดตรงนี้หรือว่าผมอาจจะลืมไปนะตอนนี้เนี่ย ถ้าสงสัยก็ทักเข้ามาถามได้เลยนะครับผมเรา ผมว่าเราน่าจะมีค่อนข้างส่วนใหญ่เลยนะครับผมอ่ะมี Golden Blue Tail ด้วยนะครับไหนๆลืมแล้ว Golden Blue Tail ยังมีอยู่นะครับผม ตอนนี้จำนวน Golden Blue Tail ก็พอมีแบ่งอยู่นะครับผมทักมาสอบถามได้แต่ว่าต้องบอกงี้ปลาตอนนี้มันอาจจะไซส์อาจจะไม่ได้มโหฬารมาก แต่ว่าถ้าไซส์แค่นี้ผมก็ขายราคาแค่นี้นะครับผมไม่ไม่ได้แรงมากแล้วก็อย่างเอออย่างไอ้บ่อนี้เนี่ย เป็นลูกจากทางฟิลิปปินส์โดยตรงเลยนะครับผมเราเอามาขุนเองก็คือแบ่งได้เลยใครอยากได้ปลาเลือดนอกพวกนี้ก็คือได้เลยนะครับผม ก็ฝากฝากติดตามเราไว้ด้วยนะเราอยู่ที่ บางนากาญจนาภิเษกสี่สิบเจ็ดย้ำเสมอนะทุกคนเข้ามานัดเวลาล่วงหน้าเท่านั้นนะครับผม อยากจะเข้ามาดูปลาเข้ามาขอคำแนะนำในการเลี้ยงสามารถถามได้นะครับผมคือประสบการณ์ของที่ฟาร์มเนี่ยเราเลี้ยงตั้งแต่หางนกยูงเนาะ เลี้ยงหางนกยูงมาประมาณสักห้าปีได้แล้วก็คือมีประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาเนี่ย ค่อนข้างแน่นแล้วกันใช้คำว่าค่อนข้างแน่นแล้วกันนะครับผม แล้วก็ปลาบอลลูนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งประเภทที่เลี้ยงง่ายถ้าเทียบกับหางนกยูงก็อาจจะมีความแข็งแรงมากกว่านะครับผมการเลี้ยงทุกอย่างผมใช้ตู้เซตเดิมเลยนะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็คือปัญหาการปลาป่วยอะไรเนี่ยตอบตอบได้นะถ้าแต่ว่า question mark ไว้ว่าคือถ้ามันเป็นปลาของเราอ่ะเราจะตอบได้ค่อนข้างเคลียร์กว่านะครับบางทีปลาแบบว่าต่างที่ลูกค้าทักมาปรึกษาผมก็จะให้คำปรึกษาได้แบบว่าพื้นฐานอาจจะไปลงลึกไม่ได้นะครับผมประมาณนี้แล้วกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ย้ำไว้เสมอ อย่าพลาดของดีๆอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับผมเพราะว่าในกลุ่มนี้ของดีจริงนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูดีกว่าเผื่อใครที่แบบเอ้ยเข้าไปแล้วเอ้ยมันใช่กลุ่มนี้หรือเปล่านะ แป๊บนึง นี่ กลุ่มใน มันไม่มีแอดละ อากลุ่มของเราเนี่ย มันคือมันคือฟาร์มรักมอลลี่นะครับผมณณปัจจุบันวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ วันนี้วันที่สิบหกตุลาเรามีอยู่ประมาณพันหนึ่งร้อยกว่าคนนะครับผมในกลุ่ม Open Chat ของเรานะไม่ใช่น้อยๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยเราก็จะเปิดเซตประมาณนี้ผมให้ดูเป็นแบบน้ำจิ้มแล้วกันเนี่ยม้าลายพันหนึ่งเนี่ย คือปลาไม่ได้เป็นทรงขี้ริ้วขี้เหร่นะเนี่ยดูดูอ่ะให้ดูโชว์ไปเลยแล้วกันนี่ มาเบิ้ล อ้าวอีโดโหลดนี่ดู ดูดูไซส์นะครับผมทุกคน นี่นะผู้หนึ่งเมียสองพันหนึ่งอ่ะแค่นี้พอนะครับผม แล้วก็มีที่ผมบอกไปซากุระคาราเมลเนี่ยเห็นไหม เปิดเนี่ยผู้หนึ่งเมียหนึ่งพันหกเนี่ยเอ้า เข้าไปดูนะครับผมอย่าลืมนะครับผมฝากไว้แค่นี้แล้วเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์หรือวิธีการเลี้ยงก็เดี๋ยวจะอัพคลิปลงใน YouTube นะครับผมแล้วก็ฝากติดตามเราทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook อ่า ไอ จี TikTok นะครับผมเรามีลงคอนเทนต์ทุกวันนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับผมก็วันนี้สวัสดีครับ